ชุมชนที่นี่ก่อนที่จะมีโครงการเข้ามานะคะ ก็จะเป็นการที่ต่างคนต่างทำมาหากิน ต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเอง ซึ่งยังไม่มีการเข้ามาแนะนำยังไม่มีการทำความรู้จักกับหน่วยงานต่างๆนะคะ แต่พอเราได้ทำการนำโครงการต่างๆเข้ามานะคะ ซึ่งประชาชนให้ความร่วมมืออย่างดีเลยค่ะทำให้เราติดต่อกันง่ายขึ้นทำความเข้าใจกันได้ง่ายขึ้น และเรารู้จักผู้คนในชุมชนได้มากขึ้นค่ะ เป็นการส่งเสริมอาชีพที่หารายได้ให้กับประชาชนในท้องที่ได้มากมายเลยค่ะทำให้ประชาชนมีความสุข แล้วก็รู้สึก feedback ของการที่ประชาชนมักจะตอบกลับก็คือดีมากอยากให้มีบ่อยๆ อะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนความรู้สึกจากการได้ทำโครงการนะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ เป็นบัณฑิตที่จบใหม่ในการมาช่วยกันพัฒนาชุมชนในที่นี้ค่ะ ก็อยากให้มีโครงการแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้ชุมชนนั้นก้าวต่อไปในอนาคตค่ะ
ก่อนที่ U ทู T จะเข้ามาในตำบลหนองขนากนั้นนะครับ ในชาวบ้านของเรานี่ก็มีกลุ่มเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จัดตั้งโดยทางอำเภอได้จัดตั้งกลุ่มมานะครับเป็นหลายกลุ่ม แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ก็หลังจากที่ U ทู T ได้เข้ามาก็ได้มารวมกลุ่มกันอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ก็ประชาชนส่วนใหญ่ก็จะมีความสนใจ โดยทางคณะอาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีก็ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับโครงการต่างๆ เช่นการเลี้ยงแมลงตัวลายนะครับ แล้วก็การทำน้ำหมัก การทำปุ๋ยชีวภาพ แล้วก็รวมทั้งการลดต้นทุนในเรื่องของการเกษตร เป็นการช่วยเหลือในการเกษตรลดต้นทุนการผลิต หลังจากนั้นนะครับ ประชาชนก็ได้รับความสนใจแล้วก็กลับไปทำแล้วก็จะทำกลุ่มกัน โดยที่ได้ความร่วมมือจากของ U ทู T ให้เป็นผู้ฝึกสอนนะครับ เป็นผู้แนะนำนะครับโครงการต่างๆ ให้ประสิทธิภาพขึ้นนะครับ แล้วก็ทางในอนาคตต่อไปเนี่ยผมคิดว่าโครงการต่างๆที่ทาง U ทู T และก็ทางมหาวิทยาลัย ของราชมงคลของธัญบุรีนะครับที่ได้จัดขึ้นครั้งนี้นะฮะก็นับว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับชุมชนชาวตำบลหนองขนากที่จะต้องต่อยอดต่อไปเพื่อเป็นการต่อยอดในเรื่องของทำเป็นประกอบอาชีพเป็นการส่วนตัว โดยที่จะเอานำวิชาความรู้จากประสบการณ์จากกระบวนการที่เรามาอบรมกันที่ผ่านมาประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมานี่นะครับ เอามาใช้ต่อยอดในเรื่องของการผลิตภัณฑ์สินค้าไม่ว่าจะเป็นหมูส้มหรือปลาส้ม แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับพวกลดต้นทุนการผลิตอะไรต่างๆที่ได้รับจากการเรียนรู้จาก U ทู T ในครั้งนี้นะฮะก็คงจะเป็นมิติใหม่ที่ดีนะครับ แล้วก็หวังว่าทางประชาชนทางหนองขนากเนี่ยคงจะได้รับความอนุเคราะห์จากมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีนะครับอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ทางผมเองซึ่งเป็นผู้บริหารของตำบลหนองขนากนั้นก็จะให้การสนับสนุนและก็ต่อยอดในเรื่องโครงการต่างๆให้ประสบความสำเร็จให้ดีขึ้นครับ